หากน้องๆนะคะต้องการเข้าสู่วิทยาลัยนานาชาติของมหาวิทยาลัยมหิดล สิ่งที่น้องๆจะต้องเตรียมก็คือวุฒิการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่าค่ะ แล้วก็คะแนน TOEFL นะคะ IELTS หรือ SAT 1 เตรียมความพร้อมเอาไว้ค่ะ ในความเห็นของพี่เปิ้ลนะคะ คิดว่าถ้าน้องเรียนหลักสูตรที่เป็นภาษาไทยนะคะ ในตลาดแรงงานในปัจจุบันน้องๆก็ต้องเตรียมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนอกหลักสูตรอยู่ดี แต่หากว่าน้องได้เรียนหลักสูตรนานาชาติแล้วเนี่ยทุกวิชาที่น้องได้เรียนเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นการดีนะคะ เพราะน้องก็จะได้ฝึกทักษะทางด้านการใช้ภาษาอังกฤษทั้งฟังพูดอ่านเขียน แล้วก็ยังรู้ศัพท์เฉพาะในสาขานั้นๆ ในระหว่างการเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบความมั่นใจแล้วเนี่ยหลักสูตรนานาชาติอาจจะมีความได้เปรียบสักนิดนึงอะค่ะ ข้อสอบ SAT นะคะ คือข้อสอบที่ใช้วัดทักษะของน้องๆ เพื่อที่จะวัดว่าน้องๆมีความพร้อมในการเข้าสู่ระดับ ชั้นปริญญาตรีหรือไม่ โดยข้อสอบ SAT นะคะ จะมีทั้งหมด 3 part ด้วยกัน คือ Writing คะแนนเต็ม 800 ค่ะ คณิตศาสตร์เต็ม 800 แล้วก็ part Critical Reading คะแนนเต็ม 800 เหมือนกันนะคะ โดย part Writing น้องๆก็ต้องฝึกตอบคำถามให้ตรงประเด็น เขียนระวัง grammar นิดนึงนะคะ เพราะก็จะหมายถึงคะแนน แล้วก็ส่วนของคณิตศาสตร์นั้นเนี่ยก็จะเป็น ฝึกน้องๆทางด้านการแก้ปัญหาโจทย์ในเวลาจำกัด ต้องมากับความรอบคอบ เพราะถ้าน้องคิดผิดน้องก็จะเจอคำตอบนะคะ ถามว่า basic เลขอยู่ในระดับไหน พี่เปิ้ลมองว่าถ้าน้องๆเรียนในระดับม.ต้นที่หลักสูตรไทย อันนั้นคือครอบคลุมเลย เพราะจะเป็นเลขาคณิตเบื้องต้น โจทย์ปัญหาเบื้องต้นนะคะ algebra เบื้องต้น แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษนั้นก็จะยากนิดนึงตรงที่ภาษาอังกฤษจะเป็น critical reading นั่นหมายความว่าเป็นการอ่านนะคะที่ยากยากมากเหมือนกัน passage ยาวๆ แต่ถามคำถามแค่ไม่กี่ข้อ ฉะนั้นถ้าน้องไม่รู้จักศัพท์เฉพาะใน passage นั้นน้องอาจจะอ่านทั้ง passage ไม่รู้เรื่องก็ได้ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษต้องเตรียมคำศัพท์ นะคะ เพราะว่า error ก็จะมีแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็คือข้อสอบ SAT ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ย IELTS กับ TOEFL เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกัน คือเป็นการวัดทักษะทางด้านการใช้ภาษาอังกฤษทั้ง การฟังพูดอ่านเขียนนะคะ เพื่อที่จะวัดความรู้ภาษาอังกฤษของน้องๆว่า น้องมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษทั้ง 4 ด้านนี้ในระดับไหนเมื่อเปรียบเทียบกับทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้น IELTS กับ TOEFL เนี่ยสามารถใช้วัดได้เลยว่าภาษาอังกฤษน้องอยู่ในระดับใดค่ะ นะคะ ถ้าถามว่าน้องๆควรได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ ถึงจะมีโอกาสที่จะ สำเร็จในการเข้าสู่วิทยาลัยนานาชาติของมหิดลนะคะ ดูได้เลยค่ะว่า TOEFL score ถ้าน้องคิดจะยื่น TOEFL score นะคะ แบบ IBT น้องควรจะได้ 79 คะแนนขึ้นไป แต่ถ้าน้องยื่น IELTS น้องจะต้องได้ 6.0 ขึ้นไป ถ้ายื่น SAT 1นะคะ SAT 1เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะคะ จะลงรายละเอียดนิดนึงคือทั้ง 3 part รวมกันต้องเกิน 1,650 แต่ part เลขน้องต้องเกิน 580 นะคะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงส่วนนี้ก็ดูให้ดีนิดนึงค่ะ ระบบ Pre-College นะคะ จะเป็นโครงการที่จะเตรียมเข้าสู่วิทยาลัยนานาชาติ ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเอง นั่นหมายความว่าเขาก็จะเริ่มสังเกตคะแนนที่น้องยื่นไปนะคะว่า writing เฉพาะส่วนของ writing น้องได้เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นน้องยื่นคะแนนอะไรไปก็ตามนะคะ ทุกส่วนจะมี writing ถ้าคะแนน writing น้องไม่ดีพอ น้องจะต้องมาปรับการเตรียมความพร้อมก่อน โดยการเข้าเรียน pre-college เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่น้องจะยื่นคะแนนอะไรก็ตามนะคะ ให้สังเกตเลยว่าคะแนน writing น้องสูงพอหรือยัง ถ้าสูงไม่พอ มหิดลก็จะจัดให้น้องเรียน pre-college ก่อนเท่านั้นเองค่ะ เมื่อน้องเนี่ยได้เริ่มเข้าสู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ น้องๆเนี่ยเริ่มที่จะเตรียมเข้าสู่มหาลัยมหิดลได้แล้วค่ะ เพราะว่าคะแนนไม่ว่าจะเป็นคะแนน TOEFL หรือเป็น IELTS น้องสอบตอนไหนก็ได้ แต่ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคะแนนนี้จะมีอายุ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังไว้เท่านั้นเอง แต่น้องสามารถที่จะสอบเรื่อยๆได้ แล้วก็ยื่นคะแนนสูงสุดนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะสอบ SAT เนี่ยพี่เปิ้ลมองว่า SAT จะเหมาะสมมากกว่า ถ้าน้องเริ่มเตรียมตัวในชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เพราะว่าน้องจะโตพอแล้วก็เริ่มรู้จักระมัดระวังรอบคอบที่จะสอบ SAT นะคะ เพราะ SAT เป็นข้อสอบที่ถ้าทำผิดน้องติดลบด้วยอะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ ค่ะ หากว่าน้องเนี่ยสามารถ เข้าสู่วิทยาลัยนานาชาติของมหิดลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องต้องเตรียมตัวคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์ คะแนนคณิตศาสตร์ที่น้องจะต้องไปสอบเนี่ยจะใช้วัดความรู้ความสามารถทางด้านการใช้คณิตศาสตร์ทักษะทางด้านการคำนวณคณิตศาสตร์ของน้องเลยนะคะว่าอยู่ในระดับใดหากน้องเนี่ยทำคะแนน part คณิตศาสตร์ได้ไม่ดีรับรองว่า น้องจะต้องเข้าไปเรียนคณิตศาสตร์ก่อนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้นะคะแล้วก็ writing อย่างที่พี่เปิ้ลบอกค่ะไม่ว่าจะเป็นระดับใดของมหาวิทยาลัยนานาชาติมหิดลไม่ว่าจะเป็น Pre College หรือ College นะคะก็เน้น writing เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์แล้วก็ writing ที่เป็นของภาษาอังกฤษต้องเตรียมเอาไว้ค่ะ